เรื่องเล่ากฎแห่งกรรม วันพระหรือวันไหน หลวงพ่อคงสุวรรณโน ไม่ว่าวันพระหรือวันไหน ให้นึกถึงพระ นึกถึงบุญทาน ศีล ภาวนา ที่เคยทำมา มันให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ ภาวนาไว้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ็งทำไปเถอะ ถึงเวลาสิ่งเหล่านี้จะมาตอบสนองเอ็งเอง บุญมี บาปมี ผีมีเทวดามี ทุกสิ่งอย่างเหล่านี้ ถ้าปฏิบัติได้ก็เห็น ปฏิบัติไม่ได้ ตอนตายก็รู้เอง วันนี้วันมาฆบูชา วันหยุด วันพระใหญ่ ก่อนไปฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนสำหรับบางท่านที่วัดไม่ไกลบ้าน แวะเข้ามา สวดมนต์ร่วมกัน โอวาทธรรมพระครูอาคมวิสุทธิ์ หลวงพ่อคง วัดวัง สรรพรส ทางด้านประวัติของหลวงพ่อคงสุวรรณโน วัดวังสรรพรส ตำบลพอ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ทางด้านชาติกำเนิดและชีวิตปฐมวัย หลวงพ่อคงท่านเป็นชาวหมู่บ้านตาพราย อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2445 ตรงกับปีที่ 34 ในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทางด้านโยมบิดา ชื่อนายซอง โยมมารดาชื่อนางโอง นามสกุลทีคายุ หลวงพ่อท่านเป็นบุตรคนหัวปี มีพี่น้องชายหญิงอีก 11 คน ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ท่านได้เกิดมาในแวดวงของผู้มีวิชาอาคม เป็นที่เลื่องลือ โดยปู่ของท่านก็คือหลวงปู่วง ซึ่งเป็นพระผู้มีวิชาอาคม เป็นที่เลื่องลือในสมัยนั้น และตาของท่าน คือหลวงคีรีเขต รับราชการดูแลหัวเมืองตราดจันทบุรี ผู้มีคาถาอาคมครั้ง เป็นผู้มีวิชาทางคงกระพันเป็นเลิศ ทางด้านการศึกษาในวัยเด็ก ท่านเข้าเรียนชั้นประถม ที่โรงเรียนวัดชมพูทราย จบชั้นประถมปีที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2462 และท่านช่วยหา บ้านหาสมุนไพรของป่าออกมาขาย ทางด้านการออกบวช ท่านอุปสมบทครั้งแรก ในปี 2466 อายุได้ 21 ปี อุปสมบทครั้งที่สอง เมื่อวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2477 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ทรงสละราชสมบัติมาเป็นเวลา 3 วัน ขณะอายุได้ 32 ปี ณ พัทธสีมา วัดชมพูทราย อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด มีพระอธิการผูกวัดสลัก จังหวัดตราด เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้รับฉายาธรรมว่าสุวรรณโน ซึ่งแปลว่าผู้มีผิวพรรณงามดุจทองคำ หลังจากหลวงพ่อบวชแล้วได้ขยันหมั่น เล่าเรียนพระธรรมวินัย พระไตรปิฎก ประเพณีทางศาสนา 12 เดือน หลวงพ่อคงนั้น นับเป็นผู้คงแก่เรียนรูปหนึ่ง ท่านได้ศึกษาวิชาไสยศาสตร์โบราณ ที่ตกทอดกันมาจากครูอาจารย์ชาวเขมร และจากพระภิกษุ ผู้คงแก่เรียนชาวพื้นบ้าน โดยมีครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มากมาย ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส นอกจากหลวงปู่วง และหลวงกิริเขตผู้เป็นปู่ และตาแท้ๆของท่านแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านอื่น เช่นหลวงพ่อเม วัดมาบไผ่ ตำบลมาบไผ่ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อเม ท่านมีวิชาขนาดเหาะเหินเดินอากาศได้ หลวงพ่ออุก หลวงพ่อเจาะ วัดโป่งโรงเซน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี หลวงพ่ออ่ำ วัดสตอน้อย หลวงพ่อริง พ่อครูเต๋าคารวะจอมคาถา พระครูตาสดคารวะจอมขมังเวทเป็นต้น วิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมีไขแขนงด้วยกัน ทั้งคาถาหัวใจ108 คาถาคงกระพันชาตรี การเขียนอักขระเลขยันต์ภาษาขอม การเขียนลบผงอิทธิเจปัทมัง การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง วิชาแพทย์แผนไทยโบราณ วิชาการหาสมุนไพรของการหาว่านคงกระพัน การสักยันต์ วิชาย่นระยะทาง การเดินจงกรม การฝึกจิตฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เข้านิโรธสมาบัติ ซึ่งปฏิบัติไปตามขั้นตอน ตามที่พระอาจารย์หลายรูปได้สั่งสอนมา หลวงพ่อคงได้ออกเดินธุดงค์ไปทั่วประเทศ ตลอดจนข้ามไปทางฝั่งประเทศพม่า กัมพูชา เพื่อฝึกฝนวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมา โดยเฉพาะวิชาเสือสมิง ท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษมาก ดังจะเห็นได้ว่า วัตถุมงคลของท่านแทบทุกรุ่น จะต้องมีรูปเสือสมิงปรากฏอยู่ด้วย หลังจากที่ท่านได้เดินธุดงค์จนเป็นที่พอใจแล้ว ท่านก็ได้กลับมาอยู่ที่วัด วังสรรพรส และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ตั้งแต่ปี 2508 อายุ 63 ปี ทางด้านการเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ท่านก็ได้เข้าเรียนนักธรรม วัดสลัก กระทั่งสอบได้นักธรรมตรี นักธรรมโท และนักธรรมเอกตามลำดับ ผลงานและเกียรติคุณ ในปี 2503 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดวังสรรพารสอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ในปี 2513 ได้รับตำแหน่งพระอธิการ ปี 2522 รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ที่พระครูอาคมวิสุทธิ์ หลวงพ่อท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออก รวมสมัยเดียวกับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี หลวงปู่คร่า วัดวังว้า และหลวงพ่อศรีนวล วัดเกวียนหัก หลวงปู่ทิม วัดละหารและหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค ในปี 2500 ชื่อเสียงของท่านเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วไป พิธีพุทธภิเษกตามวัดต่างๆทั่วประเทศ ก็จะต้องนิมนต์ให้ท่านไปร่วมนั่งปรกเทพทุกงาน เมื่อได้รับนิมนต์ ท่านก็มักจะไปร่วมทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวัดใกล้วัดไกลแค่ไหนก็ตาม และเมื่อคราวพิธีพุทธาภิเษกพระ 25 พุทธศตวรรษ ครั้งยิ่งใหญ่ที่ท้องสนามหลวง ในปี 2500 ท่านก็ได้ร่วมในพิธีครั้งนั้นด้วย และนอกจากนี้ในส่วนของท่านเอง ก็ได้สร้างวัตถุมงคลออกมาหลายรุ่น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัตถุมงคลของท่านก็คือ จะมีรูปเสือสมิงอยู่ทางด้านหลัง หรือไม่ก็จะเป็นรูปพระปิดตา ซึ่งเป็นฝีมือการเขียนโดยตัวท่านเอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงทุกรุ่น ล้วนมีพุทธคุณเป็นเลิศในทุกๆด้าน เป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญ ด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพรอีกด้วย จนเป็นที่พึ่งพาอาศัยของชาวบ้านตลอดมา ทางด้านการสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อคงเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งไกลและใกล้ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านได้เริ่มทำธง เสื้อยัน ตะกรุดแจกเรื่อยมา นับตั้งแต่ปี 2500 อันเป็นปีกึ่งพุทธกาล เมื่อสัมมนาคุณแก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างพระอุโบสถ ดังนั้นในปีนั้น ท่านจึงได้จัดทำเหรียญรูปเหมือนของท่านเป็นครั้งแรก ท่านได้นำเหรียญของท่านมาเข้าพิธีที่ท้องสนามหลวงด้วย ภายหลังท่านก็นำเหรียญของท่านปลุกเสกในวาระอื่นๆด้วย เช่นงานกฐิน งานผ้าป่า และงานวันเกิดของหลวงพ่อ จำนวนสร้างทั้งหมด 15,000 เหรียญ ลักษณะผิวเหรียญ สีขาวเนื้ออัลปาก้าทั้งหมด เหรียญรุ่นนี้เคยมีอภินิหารเป็นที่เลื่องลือกันมากมาย วัตถุมงคลหลวงพ่อมีประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ค้าขายดี แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่เลื่องลือ จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังกล่าวถึงตลอด หลวงพ่อคงมีจริยวัตรงดงามมาก บุคคลต่างๆรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศ เดินทางมากราบไหว้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงพ่อคงใจดีมีเมตตา ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนมาโดยตลอดเลย ไม่ลำเอียง ใครเจ็บป่วยมาหาท่าน เมตตาช่วยเหลือตลอดทุกคนเสมอไป หลวงพ่อคงมีแต่ให้กับให้ ใครมาขออะไรก็ให้ทางนั้น แม้กระทั่งเงินและวัตถุมงคล ตลอดระยะเวลาในการอุปสมบทของท่าน ท่านได้ปฏิบัติตามกฎของสงฆ์อย่างเคร่งครัด มีการครองผ้าสวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็นตลอดมามิได้ขาด จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูอาคมวิสุทธิ์ ซึ่งแปลว่า พระผู้ซึ่งมีอาคมขลังเป็นที่สุด หลวงพ่อคงได้อนุญาตให้ลูกศิษย์สร้างวัตถุมงคล ทั้งที่เป็นประเภทเหรียญ รูปหล่อ และพระเนื้อผงมากมายหลายสิบรุ่น ส่วนวัตถุมงคลประเภทเครื่องราง อาทิ ผ้ายัน ตะกรุด รวมทั้งปลัดขิก และเขี้ยวเสือต่างๆ หลวงพ่อคงได้สร้างเองก็มีหลายแบบ ล้วนแล้วแต่ต่างมีประสบการณ์มากมาย และส่วนมาก วัตถุมงคลของท่าน จะทำการปลุกเสกเดี่ยวจนครบไตรมาส จึงจะเอาออกมาแจกใครได้รับต่างก็หวงแหน ประสบการณ์วัตถุมงคล วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงแต่ละรุ่น ล้วนมีประสบการณ์มากมายในทุกๆด้าน มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง นับตั้งแต่สามัญชน จนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ อาทิ พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร พลเรือเอกสงัดชลออยู่ พลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์พงศเทวกุล วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงแต่ละรุ่น ล้วนมีประสบการณ์มากมายในทุกๆด้าน ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เช่นเมื่อปี 2528 เรือเอกรังสรรค์โตอรุณ ได้นำเรือรบมาจอดที่คลองใหญ่ โดยได้รับคำบอกเล่าจากจ่าเอกพรหมาหิรัน คนพื้นเพอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ได้ชวนท่านไปกราบหลวงพ่อคง เมื่อได้พบกับหลวงพ่อแล้ว ท่านได้ขอให้หลวงพ่อคงลงณหน้าทองให้ โดยทำพิธีและปิดทองที่หน้าผาก8แผ่น และที่ลิ้นอีก1แผ่น รวมทั้งให้ลงเหล็กจานบนหน้าผาก พร้อมกับเป่าที่หน้าผากด้วย ระหว่างนั้นเรือเอกรังสรรค์ มีความรู้สึกเหมือนมีลมร้อนปะทะที่หน้าผากและลิ้น โดยแผ่นทองคำเปลวหายไปอย่างอัศจรรย์ หลังจากลงณหน้าทองเสร็จแล้ว หลวงพ่อคงได้บอกให้เรือเอกรังสรรค์กลับไปที่เรือรบโดยเร็ว เพราะว่าเรือกำลังจะจม โดยท่านคิดแย้งอยู่ในใจว่า เรือรบลำใหญ่จะจมได้อย่างไร แต่หลวงพ่อคงได้กำชับให้รีบกลับไปเร็วๆ เมื่อเรือเอกรังสรรค์มาถึงเรือรบ ได้รับรายงานว่า น้ำเข้าทางวาล์วเปิดปิดน้ำ เพราะวาล์วน้ำเกิดขัดข้อง น้ำกำลังท่วมถึงห้องเครื่องเรือ และจะถึงเครื่องแปลงไฟ เรือเอกรังสรรค์ สั่งให้แก้ไขได้ทันท่วงที เรือเอกรังสรรค์ได้รับราชการต่อมา จนได้เลื่อนยศ เป็นพลเรือตรีรังสรรค์โตอรุณ ส่วนจ่าเอกพรหมามียศเป็นนาวาตรี ประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อและอาจารย์ของท่าน คือหลวงพ่อเมนั้น คุณผู้ใช้นามแฝงว่าเณรน้อยเส้าหลิน ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า พ่อผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ท่าน เพราะพ่อผมเป็นคนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี สมัยหนึ่ง พ่อผมได้ทำเหมืองพลอย อยู่จังหวัดจันทร์ เลยได้มีโอกาสได้อุปถากท่าน นำรถยนต์รับส่งท่านอยู่บ่อยครั้ง ตอนพ่อผมบวชและไปขอลาสิกขากับท่าน ท่านได้ทำน้ำลายทาที่หน้าอกของพ่อผมด้วย ด้วยมือของท่านเอง แล้วให้ลูกศิษย์มาสักเสือสมิงให้ พ่อของผมเล่าให้ฟังว่า เวลาท่านปลุกเสกประหลัดขิก ต้องใช้โซ่มาล่ามเพราะไม่ฉะนั้นกระโดดหนีไปหมด บางตัวก็กระโดดชนหลังคาสังกะสีดังปั้ง บางครั้งก็กระโดดทะลุหลังคากระเบื้องก็มี และย่าของผมก็เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อเมที่เป็นอาจารย์หลวงพ่อคงนั้น ท่านรูปร่างสูงใหญ่ ตอนย่าของผมเป็นเด็ก หลวงพ่อเมก็ชราภาพแล้ว ท่านพ่อเมเป็นพระอุปัชฌาย์ที่ดังมากๆ มีพระมาบวชกับท่านมากมาย มีทั้งพระเขมร พระต่างจังหวัด มาเรียนวิชากับท่านเป็นจำนวนมาก ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเมที่ชาวบ้านแถวนั้นทราบดี คือวิชาส่งของทางอากาศ คือท่านจะนำของโยนขึ้นบนฟ้า และสั่งให้ไปหาใคร หรือไปถวายเจ้าอาวาสวัดนั้นวัดนี้ ส่วนอีกวิชาที่ชาวบ้านมักเห็นกันบ่อยๆ ก็คือตอนพลบค่ำท่านจะหอกไปเรียนวิชากับโยมพ่อท่านที่เป็นชาวลับแล อยู่ในเทือกเขาสะบาบจังหวัดจันทบุรี ชาวจังหวัดจันทร์เชื่อว่าคนลับแล คือคนบริสุทธิ์ด้วยศีลห้าปฏิบัติธรรม เป็นคนกึ่งเทวดา ทางด้านการอาพาธและมรณภาพ ในช่วงท้ายของชีวิตหลวงพ่อคง ท่านได้อาพาธเป็นไข้หวัดใจ และปอดบวมมีโรคแทรกซ้อน เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2532 ลูกศิษย์ได้ส่งหลวงพ่อคงไปรักษาที่โรงพยาบาลตากสิน จันทบุรี จนพอทุเลาแล้ว ท่านก็ขอกลับวัดวังสรรพรส ต่อมาอีกไม่กี่วัน ท่านก็ได้มรณภาพลงอย่างสงบ ในวันที่ 23 กันยายน 2532 รวมสิริอายุได้ 87 ปี 55 พรรษา ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไป ได้ปรารภกับศิษย์ว่า ให้เก็บร่างของท่านไว้ มิฉะนั้นต่อไปจะไม่มีคนมาที่วัด ทางวัดจึงเก็บร่างของท่านมาจนถึงทุกวันนี้ และมีเรื่องแปลกเกี่ยวกับร่างของท่าน คือหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว เล็บมือ เล็บเท้า เส้นผม จะยังคงยาวออกมาตลอดเวลา